ทนายเผย ทักษิณสบายดีฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ยังให้กำลังใจ และอยากให้ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง 8 กรัม พอพาน ย้ำการพักโทษคือประโยชน์ของผู้ต้องขังเป็นไปตามกฎหมาย เมื่อเวลา 9:45 น.วันที่ 22 มกราคม 2569 ที่เรือนจำกลางคลองเปรม นายบรรณพจน์ ดามาพงศ์พี่ชายคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เป็นตัวแทนครอบครัวชินวัตรเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรพร้อมนายวิญญัติชาติมนตรีทนายส่วนตัวนายทักษิณ หลังการเข้าเยี่ยมประมาณ 45 นาทีนายวิญญัติออกมาเปิดเผยว่าถึงขณะนี้ท่านทักษิณยังกำลังใจดี สบายดีและเฝ้าติดตามว่าการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นภายในวันที่ 8 กรัม พอพาน โดยอยากให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิใช้เสียงกัน ให้มีจำนวนมากขึ้นแต่ไม่ได้พูดลงลึกในเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะพูดคุยกันในเรื่องของคดีและเรื่องหน้าที่ที่ตนรับผิดชอบ เรื่องเลือกตั้งท่านทักษิณไม่ได้มีกำชับอะไรเป็นพิเศษ มีแต่ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ยังให้กำลังใจท่าน ในส่วนขั้นตอนการดำเนินการเรื่องการพักโทษ ตนเข้าใจว่าน่าจะอยู่ในกระบวนการคัดกรองรายชื่อของผู้ต้องขัง ว่ามีใครเข้าเกณฑ์บ้างจากนั้นจะมีการส่งรายชื่อไปยังทางกรมราชทัณฑ์อย่างที่หลายๆท่านได้ติดตามทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรมซึ่งได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วซึ่งรายละเอียดต่างๆน่าจะเป็นไปตามนั้น แต่อย่างไรก็ดีเรื่องการพักโทษให้เข้าใจว่ามันคือประโยชน์ของผู้ต้องขังซึ่งใครเข้าเกณฑ์ก็จะได้เป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้ว และเป็นไปตามระยะเวลาที่ถูกคุมขังมานายวิญญัติกล่าวว่าสำหรับกรณีที่กลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท.ไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมถึงคุณสมบัติการพักโทษของท่านทักษิณอยากจะถามว่าคปท.ไปเกี่ยวอะไรแต่การจะดำเนินยื่นหนังสือก็ถือว่าเป็นสิทธิของเขา แต่ตนมองว่าการไปขวางการใช้กฎหมาย หากเกิดขึ้นกับตนเองหรือครอบครัวตนเองให้คิดดูการขวางกฎหมายไม่มีใครเขาทำกัน อย่างน้อยต้องรู้ว่าการกระทำอะไรที่อยากให้เจ้าหน้าที่ผิดกฎหมาย ไม่มีใครจะเอาด้วยอยากถามว่าทำแล้วได้อะไรได้ค่าจ้างหรือไม่หรือว่าได้ซึ่งนี่เป็นคำถามนะแต่อย่างไรก็ตามไม่เป็นไรเป็นสิทธิของเขา